อันนี้คือความลำบากที่อยากได้ลูก โอ้ย ส่งก็ส่งขาสั้น อึ๊บ อึ๊บ พู้นแหล้ว เอื้อ อึ๊บ อึ๊บ ผักเก็บซะเด้ ออกมาจากดง อันนี้ข้าวบาร์เลย์ ต้นอะเยาะแอะแยะแบบนี้นะ นี่นะ นี่แหละ ทั้งข้าวทั้งหญ้าอยู่ด้วยกัน เจ้าว่าคันมันเหลืองจักหน่อยพู้นล่ะ เขาสิเอารถมาเกี่ยว ก็ปลูกบ่มีคันแทนาดอก ปลูกจั่งซี้ล่ะนี่ หว่านไว้เลย หว่านไว้เต็มอยู่ อั่น เพิ่นว่าผู้อยู่ก่อนเนาะ แกมาอยู่สิเข้าสิครบกำหนดการบ่ล่ะ แกอยู่มาห้าปีแล้ว เสาไฟพู้นมันสิมีเสาไฟอยู่ไกลไกลไสวะ เบิ่งในกล้องก่อน เออ เสาไฟอยู่ไกลไกลนี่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  แต่กี้เขาเจ้ายิงจรวดมาลงนี่ล่ะ สกัดบ่ทัน เป็นหลุมบักใหญ่อยู่เทิงหั้น เดี๋ยวมื้อใดว่างว่างสิขึ้นไปเบิ่งอยู่ หลุมระเบิด หลุมจรวดว่าซั้น อยู่นี่บ่มีบังเกอร์บ่มีหยังเดะ บ่มีคือหมู่เดะ แต่ว่ามันหลุดมาจั่งใดบุ มีเขตทหารอยู่เทิงเทิงนี่ ห่างไปประมาณโลหนึ่งนี่ล่ะ เป็นเขตทหาร เป็นเสาส่งสัญญาณ อิหยังเขาเจ้าบ่รู้ บรรยากาศยามแลง ตะวันค่ำลง มือจกธงแล้วย่างเลาะบ้าน ข้อยมันคนขี้คร้าน ย่างเลาะบ้านหาเหยียบรอยหมา